คลิปนี้ก็จะมีพาไปดูบรรยากาศนะคะที่ร้าน Sephora แล้วก็เปิดถุงนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็วันนั้นลิกไปวันเดียวรวบยอดเลยไปเดิน Sephora นะ แล้วก็ไปเดิน Eveandboy ต่อจาก Eveandboy ก็ไปเดินที่เคาน์เตอร์ NYX ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
จริงๆไม่ซื้อจริงๆวันนี้มาทำหน้าที่
ค่ะก็
ถ่ายรูปเฉยๆ
ในนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ว่าด้านในร้านมีอะไรบ้างนะ ก็มาเดินกับพี่เขา ก็แต่จะถ่ายให้ดูยืนยันได้แล้วว่าพี่สาลีจะไม่ซื้อของ โอเค
วันนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะไป Sephora นะ แต่พี่สาลี่โทรมาชวน โทรมาบอกว่า เฮ้ย วันนี้พี่ว่างพี่เข้าเมืองอ่ะ มาเดิน Sephora กันไหม ก็เลยไปเดิน วันที่ไปก็คนยังแน่นอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดได้2วันใช่ไหม ลิก็ไป คือของเขาว่าเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ ภายในร้านเนี่ยเขาจะมีพวกทิชชู่สำลีรีมูเวอร์ถังขยะไว้ให้พร้อมเลยทุกจุดก็คือเราสามารถที่จะลองได้ทุกอย่างนะคะ ประทับใจมากก็คือ BA ไม่ยุ่งกับเรา เขาจะอยู่ห่างๆ แล้วถ้าเราต้องการอะไรเราค่อยไปถามเขา แล้วก็แบบ เอ้ย เราชอบอะ เราซื้อแล้วรู้สึกว่าเราไม่กดดัน เพราะว่า เวลาเราไปอะเป็นไหมอะ เวลาเราไปเดินอะไรอย่างเงี้ย ที่อื่นแล้วเขาจะแบบมองเหมือนกับว่า เอ้ย เรามาขอของเขาฟรีอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือไม่ใช่นะคะที่ Sephora แต่ว่าในบางยี่ห้อเนี่ย บางแบรนด์เนี่ยเขายังแบบมีของลงมาไม่ครบ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้บอกไว้ในบางยี่ห้อนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงราคา ดิกว่าราคาก็ยังดูแพงนะ จะให้ซื้อของในที่ Sephora ให้คุ้มอะ ดิกว่าเป็นพวกจัดที่เขาจัดเป็นเซตอะ มันจะดูแบบคุ้มนะ เพราะว่ามันได้หลายชิ้นมาก คือคุณได้ลองหลายชิ้น แล้วก็ในราคาที่ถูกด้วยนะ ไม่แพง แต่ว่าข้อเสียก็จะมีนะ แบบจัดเซตอะ คือของในเซตนั้นอะ บางอย่างเราก็ไม่ได้ต้องการ เราไม่ชอบ แต่เอาจริงๆมันก็น่าลองทุกอย่างนะในเซตอะ แต่ว่าพวกจัดเซตเนี่ยเขายังมีให้ไม่เยอะนะคะ เราก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าเขาจะเอาเข้าอะไรเข้ามาบ้าง เพราะว่า ลิกว่ามันน่าสนใจตรงเวลา Sephora เขาจัดเซตเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นพวกของซื้อแยกอะ แต่ละยี่ห้อนะ ลิกว่ามันยังแพง แต่วันนั้นน่ะที่ไป Sephora นะคะ ลิกก็ได้มาอย่างนึง ส่วนตัวนะคะ ลิกเป็นคนชอบสะสมลิปสติกแล้วก็ไฮไลท์ รองมาก็เป็นพวก bronzer อะไรอย่างนี้ แล้ววันนั้นก็เลยแบบว่าเดิน Sephora ก็เลยแบบได้ยี่ห้อนี้มานะ เป็นยี่ห้อ Josie maran ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ คืออันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยเพิ่งรู้จัก แล้วพี่สาลี่เขาแนะนำบอกเฮ้ยลิกต้องลองนะมันดีแบบเนี่ยไปโดนอันนี้มาไฮไลท์ ชอบไฮไลท์อันนี้มากเลยแบบคือเนื้อดีมาก แล้วแบบ คือเนื้อของเขานะคะมันละเอียดมาก แล้วก็วันนี้ลิกก็ทานะ ลิกเอามาลอง ผสมกับรองพื้น รู้สึกว่าหน้ามันดูวาวแบบเป็นธรรมชาติ primer ของเขานี่คือละเอียดมาก ทาแล้วรู้สึกแบบ มัน smooth มันเกลี่ยง่าย แล้วก็ให้ความวาวแบบเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้มันเป็นขนาด 30 ml นะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวยังไงนะลิก็จะ review ให้ดูในเว็บอีกทีนึง สุดท้ายนะลิก็ต้องไปจบที่ร้าน EVEANDBOY ลิกไปเดินมานะคะ ก็ไปได้มาหลายอย่างเหมือนกันไหมเวลาที่แบบว่าไปเดิน EVEANDBOY ฉันต้องแวะแบบ บูธ Catrice Essence Intuit อะไรอย่างเงี้ย คือต้องไปเดิน <laughs> คือต้องไปจบอยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็สุดท้ายก็ได้ลิปสติกของยี่ห้อ Catrice มานะคะ ก็ลิกได้มาหมด 4 อันเลยนะ คือจะบอกว่า ลิปของเขาเนี่ยดีมากนะคะ ก็อันนี้เป็นรุ่นของ เป็น Catrice รุ่น Ultimate Color นะคะ ลิกได้มา4สี คือทาง่าย เกลี่ยง่าย แล้วก็มีความติดทนที่ใช้ได้นะ เนื้อมันนุ่มมาก แล้วก็คือแนะนำว่าทุกคนต้องลองซื้อมาใช้ดู เพราะว่ามัน ลิปของเขาเนี่ยมีให้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็สีสวยเยอะมากๆเลย มีทั้งแบบโทนนูด มีส้มนะคะ มีแดงก็คือมีหลายเฉด แล้วก็ ที่สำคัญราคาไม่แพง อยู่ข้าง Catrice ก็คือ Essence มันน่าแปลกใจมากเลยอะกับ Essence อันเนี้ย มันเป็น Eyeshadow 3D นะคะ นี่ มันน่าแปลกตรงที่ว่าแบบว่า เอ้ย เนื้อมัน smooth มาก ไอ้กลิป มัน คือ Eyeshadow อันเนี้ยมันสามารถเอามาทำเป็นไฮไลท์ได้นะคะ ว่าเนื้อเขาแบบ shimmer มันอาจจะแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ แต่เวลาทาแล้วมันดูแบบว่า มันวาวให้ความวาวที่แบบว่าดูสวยอะ พูดไม่ถูกอะ เวลาลิกปาดที่แขนวันนั้นแล้วลิกก็แบบว่า เฮ้ย ต้องซื้อมานะคะ สี เป็นสี 08 นะ เครื่องสำอาง 4U2 นะคะ ลิกส่วนตัวไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่าเคยเห็นลองอยู่บ้าง แล้วพอดีว่ามันแบบ ไปถูกใจกับลิปสติกรุ่นนี้ มันแบบ เฮ้ย ราคาถูกมากเลยนะ ร้อยนิดๆ ร้อยเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ละ 100 กว่าบาท ก็อันนี้เป็นสี 03 แล้วก็สี 07 นะคะ ลิปของเขารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น matte เลย มันชื่อว่าลิปอะไรเนี่ย Lip Fix Matte Concealer แล้วก็ Lusty Matte Lipstick ลิกก็แปลกใจนะที่ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเนื้อ matte ที่แบบว่าดูมันกลบ มันทาง่ายนะ และสีก็สวย เนื้อก็บอกว่าเนื้อชัดเจนดีนะคะ ก็เดี๋ยวไงขอไปลองดูก่อนละกันว่ามันจะกลบสีปากดีไหม แล้วก็มันติดทนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลิกอัปเดตลงที่ เว็บนะคะ ยังไงเดี๋ยวลิกจะ โพสต์อัปเดตไว้ให้ใน Facebook ละกันนะ ถ้าเกิดลิก review เสร็จแล้วนะคะ ก็ไป แวะเคาน์เตอร์ Nyx นะคะ ก็พอดีว่าเขาโทรมาบอกนะ เขาโทรมาบอกว่าคอนซีลเลอร์ที่อยากได้อะเข้ามาแล้ว แต่สีที่อยากได้มันก็ไม่มีอีกแล้ว ก็ลิกได้อะไรมาบ้างที่ลิกไป เคาน์เตอร์ NYX อีกรอบหนึ่งครั้งนี้นะคะ อันนี้ไปคนเดียวนะ พอดีว่า ช่วงนี้พี่สาลี่เขางดช้อปปิ้งนะ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย ซื้อคนเดียว ก็เลยแบบว่าไม่มีเพื่อนซื้อ ก็ไปได้มาหมด4อย่างนะคะ แรกก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ HD ที่ลิพูดไว้นะคะ ว่าพี่สาลี่เขาใช้แล้วเขาแนะนำก็อันนี้ที่ได้มานะคะ เป็นสี08สีมันค่อนข้างเข้มนะ ที่แบบมีสีผิวเข้มๆไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขามีเบอร์ที่เข้มสุดไว้ให้นะ ก็ลิก็ได้มาอันนี้ก็เป็นเบอร์08ซึ่งก็ค่อนข้างเข้มนะ แต่ไม่เป็นไรก็ เอาไว้ใช้ได้นะคะ ในตามจุดพวกรอยดำๆเงี้ยมากลบรอยดำเฉพาะจุดได้ ใครที่เป็นคนที่ไม่ชอบเนื้อคอนซีลเลอร์หนักๆอ่ะลิก็ว่าอันเนี้ยแนะนำเลยนะ มันปกปิดได้ค่อนข้างดีทีเดียวแหละ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็ที่ได้มาก็เป็นNYX Extreme Lip Cream นะคะ อันนี้เป็นสี Buttery Nude นะ มันจะเป็นแบบ ยังไงอ่ะ สีเหมือน มันไม่แดงนะ มันจะกึ่งแบบชมพูนูด มันก็ไม่นูดสิ มันเป็นชมพูแบบ ครีมครีมที่สวยดีนะคะ ลิก็เลยแบบว่าเอาสีนี้มาว่าชอบมากเลย ต่อไปนะคะอีก2อย่างที่ได้มาจาก NYX นะคะ ก็เป็น Lip Liner 2สีเลย ก็เป็นสีแรกเนี่ยจะเป็นสีแรกเป็นสี 819 Soft Brown นะคะ นี่จะเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลธรรมชาตินะ อีกสีหนึ่งนะเป็นสีส้มแป๊ดเลย นีออนนะ สี orange นะคะ นี่ คืออันนี้จะเป็นของที่ได้มาก่อนหน้านั้นอีกแล้วนะคะ ก็มีแค่2ชิ้นนะ เดี๋ยวก็จะมาพูดให้ฟังก่อน อันนี้เป็นของ ELF นะคะ เป็น bronzer ยังไม่ได้ลองใช้นะ แต่ว่าเอามาเปิดให้ดูกันนะคะว่า มันก็เป็น bronzer ที่แบบว่ามีหลายเฉดสีดีนะ แล้วก็ เท่าที่อ่าน review เนี่ย เขาก็บอกว่ามันดีนะคะ ก็ เดี๋ยวไงนี้ก็ต้องขอไปลองใช้ดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะมา review ให้ดูนะคะ สุดท้ายแล้วอันนี้ขอเฮอหน่อย คืออันเนี้ยชอบมากนะคะ เป็น Ultra Fresh Shine E-Box นะ คืออันเนี้ยเว็บ strawberry.net เนี่ยเขาส่งมาให้ลิกได้ลองใช้นะคะ ก็ เป็นยี่ห้อที่ยังไม่เคยรู้จักเลย มันจะเป็นไฮไลท์ที่แบบว่ามีพร้อมทุกอย่าง เนี่ยบิดอย่างเงี้ย ชั้นแรกจะเป็นแบบไฮไลท์แบบว่าเป็น powder นะคะ ชั้นต่อไปก็จะเป็น มันจะเป็นเนื้อครีมอะเป็นไฮไลท์แบบเนื้อครีมนะคะ 2สี นี้ คือชอบมากเลยอะแบบว่าถูกใจ ชั้นล่างสุดจะเป็นแบบเหมือนอายไลเนอร์สีขาวมุกแล้วก็สีทองนะคะ ก็จะมี2สีข้างใน ก็คือเหมือนเขาออกแบบมาเป็นแบบ พกพาได้สะดวกนะ แบบว่าเราไปไหนเราพกอันเนี้ยอันเดียว ก็เอามาเหอะให้ดูกันก่อนนะว่าอันเนี้ยชอบมากๆเลยเพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบไฮไลท์อยู่แล้ว ของหลายๆชิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอา review ลงบล็อกให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะที่ติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ